ครับผมวันนี้ผมจะมา test เกมอินดี้กับตัวโน้ตบุ๊กทำงานดีๆ สักเครื่องนะครับผมตัวนี้มาเป็น Lenovo G สิบสี่ นะครับผมเครื่องนี้มาพร้อมกับ CPU ไอ สาม Gen สิบเอ็ด นะครับ RAM สี่ กิก bus สามพันสองร้อย นะครับผมตัวนี้มีเป็นการ์ดจอ on board อย่างเดียวนะครับ ไม่มีการ์ดจอแยกที่ผมจะลองมา test เกมอินดี้สักเกมกันนะครับ เป็นเกม ten Miles to Safety นะครับนี่ครับ จะลองดูว่ามันเล่นได้ไหม เกมนี้ออกมาประมาณ สองพันยี่สิบ นะครับ เกม Top View ยิงซอมบี้สนุกสนุกเลย ผมเห็นเกมมาสนุกดี เลยอยากมาแนะนำเดี๋ยวลองเข้าไปในเกมกัน อันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดู setting กราฟิกก่อนดีกว่า จะมาเป็นนี่ครับ เป็นปรับเป็น full screen เลยแล้วก็ปรับจอสุดเลยนะครับ ตัวนี้มันดันได้แค่คุณภาพภาพเป็น HD เจ็ดหกแปด นะครับเอ่อ quality ภาพโดยรวมผมปรับเป็น medium นะครับ ก็จะถือว่าเป็นกลางๆก่อน เพราะผมไม่อยากทำร้ายตัวเครื่องนะ พาไปดูในเกมกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ผมเลือกตัวละครหน้า มีอะไรให้เลือกตัวละครนะครับ มี tutorial เพื่อมือใหม่ด้วยนะครับ Setting ที่ใช้ในการ test ครั้งนี้ก็จะเป็น Setting Medium นะครับ ก็จะเป็นที่ผมเปิดให้ดูไปตอนแรก เอฟ พี เอส ภายในเกมจะอยู่ที่ราวๆแบบวิ่งประมาณ สามสิบ บวกๆนิดนึงนะครับ แต่ก็จะไปตกตอนช่วงวิ่งเข้าไปในควันหน่อยนะครับผม ในควันก็อาจจะมี frame drop บ้างอะไรบ้างนะครับ เวลาเจอ object เยอะๆ ก็จะเฟรมหล่นเหลืออยู่ประมาณสิบโดยความที่มันเป็นการ์ดจอ on board นะครับ ครับผมหลังจาก test ten Miles to Safety ไปนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับการปรับ Setting Medium ใครสนใจเจ้าโน้ตบุ๊กทำงานตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจกันได้นะครับ หรือว่าตามช่องทางแชทด้านล่างได้เลยนะครับผมใครสนใจโน้ตบุ๊กดีๆก็ทักถามเพจเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ